สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel ค่ะ ทักทายเช้านี้กับ อากาศสบายๆค่ะ เมื่อเช้านี้หมอกลงแฮงพี่น้อง ตอนนี้ยังมีหมอกอยู่เลยจ้ะ ตอนนี้ยังหมอกจางๆอยู่เลยพี่น้อง เบิ่งยอดหญ้าพี่น้องเอ้ย เบิ่งยอดหญ้า <coughs> หมอกเต็มหน้ารถโลดพี่น้อง <laughs> กับบรรยากาศตอนเช้าค่ะ เย็นสบายสบายจ้ะ ต้นไม้ได้น้ำได้ฝนกับพุ่นนะพี่น้องจ้า แตกยอดแตกกิ่ง พี่มอดมาถึง พี่มอดบอกว่าต้นไม้ใหญ่เร็วแท้ สังเกตเบิ่งบ่พะนะพี่น้องจ๋า แต่บ่ได้สังเกตเด้อพี่น้องว่ามันต้นใหญ่บ่ใหญ่ แต่คิดว่ามันใหญ่อยู่แหละ แต่เฮาบ่ได้สังเกตเนาะพี่น้องเนาะ ก็คิดแต่ว่าใหญ่เอาใหญ่เอาจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าบ่ได้อันโฟกัสว่าอันเขาใหญ่ส่ำใดแล้ว หรือเขาขึ้นส่ำใดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยเฮาอยู่นำซุมื้อเนาะจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งว่ามื้อนี้เนาะพี่น้อง เตรียมพร้อมค่ะพี่น้องจ้า เด้อ รถเฮียธนพัฒน์จอดเทียบแล้วพี่น้องจ้า จอดเทียบกันแล้ว ที่พี่มอดว่าจะเอาคันของเฮียธนพัฒน์ไปเด้อพี่น้อง มื้อนี้ หรือจั่งใดจั่งค่อยมาเบิ่งกัน เพราะว่าบ่รู้ว่าแอดบอลกับสิไปนำบ่ ถ้าแอดบอลไปนำก็น่าจะเอาไปสองคันจ้ะ ไอ้ยายหนุ่ยน่ะ ชวนเราอยู่แต่หลายมื้อแล้วจ้ะ ตอนนี้บ่ทันได้คุยกันอยู่ เราก็ว่าสิไปล่ะ ถ้าเอาคันของเฮียธนพัฒน์ไปนะพี่น้อง เพราะว่าคันนี้ของเรามันเต็ม มันไปนำกันบ่ได้จ้ะ ถ้าไปก็สิไปคันนี้เนาะพี่น้อง เตรียมพร้อมแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ระหว่างรอเด็กๆไปโรงเรียน ก็เลยออกมาถ่ายคลิปก่อนพี่น้อง หล่อเด้ คันนั้นก็หล่อ คันนี้ก็หล่อ พี่น้องจ๋า นี่ค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง กับทุ่งนา กลางทุ่งนาของคำมอดจ้า โอ้ ดอกไม้เต็มพี่น้องจ้า ดอกบานบุรี ที่แรกบ่รู้ว่าดอกอีหยังเนาะ ถามพี่น้องเฮาในเฟซบุ๊กในหยัง ในหลายๆ ท่าน ในช่องนำ หลายท่านบอกว่าบานบุรีมีทั้งสีเหลือง สีชมพู อันนี้จะออกสีโอรสเด้อพี่น้องจ๋า จะออกเป็นสีโอรส งามงามพี่น้อง ดอกมันบ่ถืกฝนเนาะพี่น้อง มันแข็ง ดีๆ จ้ะ นี่ อันนี้ดอกอีหยังเนาะ ดอกอีหยัง อันนี้ดอกอีหยังเนาะพี่น้อง ดอกขาวๆ เนี่ย ดอกอีหยังคะ นี่จ้ะ คล้ายๆ ดอกมะลิน้อยๆ แหมจ้ะ คล้ายๆ ดอก ไม่ใช่ เนาะ คล้ายๆ ดอกมะลิน้อยเนาะจ้ะพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าดอกอีหยังเนาะ ที่ปลูกไว้ อันนี้ล้มทับ บ่ทันได้ยกขึ้นพี่น้องจ้า เดี๋ยวพี่มอดพักวงนี่ล่ะ สิพากันซอยเอาขึ้น ซอยกันเอาขึ้น ดอกไม้เตเลยสิตายเบิดว่ะ ต้น เขาเอิ้นว่าต้นหยังคือพี่น้องเนี่ย <laughs> ซื้อมาปลูกก็บ่จำชื่อบ่ได้ อันนี้ก็ไทร ไทรเกาหลีติ ซื้อมาปลูกแล้วก็จำชื่อบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอ้า ยังมีบักม่วงหลงฤดูให้อยู่ติเนี่ยพี่น้องจ๋า โอ้ บักม่วงยังเหลืออยู่ เนี่ย อีกลูกนึง มันเป็นดอกหว่างใดนี่แหม มันยังเป็น เอา ยังมี อุ้ย พุ้นน่ะ อีกหน่วยหนึ่งพี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ อุ้ย เอา มีหลายหน่วยอยู่เด้อล่ะจ้าพี่น้อง อ้าว บักม่วงยังหลงอยู่ นี่ พุ้นน่ะ อีกหน่วยหนึ่งอะจ้ะพี่น้อง หั่น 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 เห็นบ่พี่น้องจ๋า นี่อีกหน่วยหนึ่ง เอ้า มีสี่หน่วยพุ้นตัวเนี่ย โอ้ย ว่ามันบ่เป็นหมาก อันนี้กะน้อยหน่า น้อยหน่าพันธุ์ภูพานจ้ะ น้อยหน่าภูพานเนี่ยพี่น้อง น้อยหน่าภูพานต้นหนึ่งเตี้ยน ฝนตกหว่างใด ตายแอดเลียด อันนี้ก็ปลูกไว้นำเขาเพราะว่าไอ้นั่นซื่อๆ พี่น้องจ๋า อีหยังเกาะ อะไรนะ ก้านแดงแหม อีหยังเกาะเฮ้อพี่น้อง เออ กระท่อม กระท่อมก้านแดงพี่น้องจ๋า ปลูกไว้สำพังเขาว่า คันว่าถามหาว่าบ้านผู้ใดมี ก็พอได้ยกมือนำเขาได้ไหม ค่าเขาให้รางวัลที่หนึ่งเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง <laughs> เอาเว้านัวหัวม่วนกันยามมื้อเช้าธรรมดาพี่น้องจ้า อันนี้แปลงข้าวแปลงนาที่อยู่ติดกันกับของเตยเด้อจ้าพี่น้อง ตรงทางเข้าของเพิ่น ขึ้นยาวแล้วค่ะ ว่าค่ะพี่น้อง ขึ้นยาวแล้วค่ะ เริ่มเขียวแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้า นี่เด้อ นั่นภูเขา ภูเขาที่ยายหนุ่ยกับท้าวง้อเพิ่นขึ้นไปหาเห็ดหาหน่อไม้ดีๆ พี่น้องจ้า ทางนี้ค่ะ ทางนี้ภูเขา นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ โอ้ ผีเสื้อ บรรยากาศท้องทุ่งนา ยามมื้อเช้าจ้ะ เงียบดีเด้อพี่น้องจ้า โอ้ย หมอกหลายๆ อ้าว ต้นคูนยังมีดอกให้เห็นอยู่พี่น้องเอ้ย เหลือดอกอยู่ช่อหนึ่ง <laughs> เหลือช่อดอกอยู่ช่อหนึ่งพี่น้อง ต้นคูนก็ได้ อันนี้ก็น้อยหน่าภูพานคือกันพี่น้อง มีแต่น้อยหน่าภูพานเด้อพี่น้อง เอาลงมา เอาซื้อต้นกล้ามันมาลงไว้ หลายต้นอยู่จ้ะ แต่ว่าบางต้นก็ตายไปแล้วเนาะ ส่วนต้นแก้วมังกร ปลูกตามเสาอันรั้ว ทุกเสาเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ยังเนาะ เพิ่นฝั่งทางพุ้นถืกไฟไหม้เบิดจ้ะ บ่ค่อยยัง บ่ยัง เหลือก็สิเหลือต้นนี้เนาะพี่น้อง เอา พาชมสวนยามมื้อเช้าพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า พบพ้อกันคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ จั่งพ้อกันคลิปใหม่เนาะจ้ะ เอาค่ะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีจ้า